ครับสวัสดีครับพวกผมนะครับ TaiGn นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Miniworld Block Art นะครับใน map Sword Art Online ก่อนอื่นเนี่ยฝากทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะฮะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะก็กดติดตามไว้แล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันกดกระดิ่งให้ด้วยครับผม โอเคฮะ วันนี้นะครับกลับมากัน part ที่2นะครับใน map Sword Art Online นะครับก็มาอยู่กับน้องยูนะนะครับเพิ่มเติมคือบอกไว้เลยว่าโคตรน่ารักกันทุกคนโอ้ บอกเลยนะครับยูนะเนี่ยก็จะมาตอนคืนนะครับแล้วก็เวลามาเนี่ยจะเอา เราสามารถใช้ดาวเนี่ยมา trade พวกอุปกรณ์ได้ด้วยนะทุกคน ดู นะครับนี่ สามารถ trade รองเท้าเพชรก็ได้ว้าวแต่คือตอนนี้ผมไม่มีดาวนะครับก็คือต้องไปเอาเวลเพิ่มนะครับผม โอเควันนี้นะครับผมอยู่บ้านเหมือนเดิมนะครับอยู่ shop นะครับของลิสเบธนะครับผมอ้าวคนนี้เขาทำอะไรกันเดี๋ยวเขาจีบกันเหรอ What เขาทำอะไรกันทุกคนไม่นะอ๋อเขากำลังซื้อขายของกันอ๋อกำลังดูดาบกันอยู่นะครับ โอเค ก็เวลาเราคลิกที่ NPC พวกนี้นะครับเราสามารถใช้ เงินครับ20เหรียญเนี่ยในการเอาเขามาเป็นพรรคพวกได้นะครับหรือว่าทำปาร์ตี้นะครับแล้วก็สามารถซื้อของอันนี้ก็จะมีวิธีอันนี้ได้นะครับนี่เราสามารถดูเบื้องต้นอย่างนี้นะครับแล้วก็สามารถซื้อของได้นะครับนี่เขาก็จะมาขายของนะครับพวกนักผจญภัยคนอื่นนะฮะ อย่างเช่นคนนี้นะครับ ผมสามารถซื้อขายคนไหนมันขายได้ป่าวะเดี๋ยวคนนี้ขายได้ป่าวะ อ๋อนี่ครับก็เดี๋ยวนะขอ trade อันนี้ไม่ได้ trade เหรียญนะครับบางตัว NPC เนี่ยมันสามารถซื้อขายของได้นะครับ โอเคช่างมันเดี๋ยวเราค่อยไปแวะดูทีหลังนะครับเมื่อกี้มันไม่มีสักตัวเลย นะฮะก็ลิสเบธเหมือนเดิมนะครับ ก็เขาให้จัดการ10ตัวผมไม่มั่นใจว่าผมจัดการไปกี่ตัวแล้วนะครับ อันนี้เหมือนกันอ๋อโอเคผมจะรับ quest เพิ่มนะครับได้เงินมา5เหรียญแล้วก็เป็นถ้วย mana ด้วยนะครับ โอเครู้สึกว่าเขาจะให้เราไปที่กิลน่าจะเป็น guild zone ป่ะอ่ะไอ้ quest จัดการหมูป่าเนี่ยผมขอพักไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาฟาร์มทีหลังนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะวิ่ง quest ในเมืองดูก่อนนะครับจะได้เป็นการสำรวจเมืองด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวนะเราต้องไปดู map ก่อนนะครับมันมี map ตรงไหนบ้างวะที่มันเป็น guild zone เนาะ guild zone เดี๋ยวนะมันมีตรง map ไหมโอเคเราเปิด map นี้อย่างนี้ดูก็ได้นะครับจะเป็น map แบบ 3D นะครับแต่ผมว่าแนะนำว่าหาเองดีกว่ามันจะได้ feel กว่านิดนึงนะครับผม โอเค ถ้า smith shop ไปทางนี้นะครับอิตาลีผมว่าถ้าเรามาจากจุดเริ่มต้นเนี่ยน่าจะโอกว่านะครับแล้วก็มีวิธีหนึ่งนะฮะเดินเข้า warp ไป <laughs> เดินเข้า warp ไปข้างหลังแค่นี้เราก็ warp ได้แล้ว <laughs> ไม่อย่างโกงเดี๋ยวนะเขาให้ไปหาซาจิป่ะ นี่ไงซาจินะครับโอเค นะครับก็นี่ครับเราสามารถกดนี่ได้ตรงนี้นะครับนี่ขอโทษนะที่มาช้านะซาจิเรียบร้อยนะครับ เราได้เหรียญมาเพิ่มนะครับไหนเหรียญนี่ไงครับเราได้เหรียญมาเพิ่มเลยครับตอนนี้เหรียญเราก็มี20เหรียญแล้วนะครับผม โอเคแล้วก็ตรงซาจิเนี่ยจะมีให้เรารับ quest เพิ่มได้นะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปรับ quest เลยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับก็รู้สึกว่าจะให้เราเก็บสะสมถ่าน3อันนะครับ เศษผงทอง3อันข้าวสาลี3อันนะครับแล้วก็เอามาให้ซาจินะฮะ ไม่เป็นไรผมจะรับให้หมดเลยนะครับ ตอนแรกคือว่าจะรับทำเป็นแต่ละอันเนาะแต่คือนะ ไม่เป็นไรเราก็รับไปเลยนะครับผมนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวตัวนี้ดิตัวนี้มี trade อะไรหรือเปล่าเอ่ย trade ตรงนี้ได้ร้านค้าของ Steel Flow นี่ครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับ NPC พวกนี้มาขายของได้นะครับแล้วทุกคนดูนี่ฮะ เราสามารถใช้เงินที่เป็นทองซื้อได้นะครับแล้วก็เอาถั่วสามารถซื้อได้เหมือนกันนะฮะ ก็ผมมีถั่วอยู่เยอะนะครับขอซื้อมานาหน่อยนะ เรามีถั่วนะครับถั่วซื้อสักกี่อันดีซื้อสัก3อันไหม3อันนะครับนี่แล้วก็มีหมวดหมู่อะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะครับใครที่แบบเทพทูนิดนึงนะครับก็สามารถเติมมาได้อันนี้มันเป็นดาบของใครนะเป็นหัวหน้ากิลด์ปะที่โหดๆอ่ะอันเนี้ย5เหรียญทองนะฮะ นี่เหมือนกันคือถ้ามีทองเยอะๆแม่งซื้อได้สบายเลยวะแต่คือถ้าไม่มีก็คือฟาร์มเอานะครับ ไม่เป็นไรผมสายฟรีอยู่แล้วทุกคน โอเคโอเคตรงนี้คืออะไรเป็นกิลด์เหรอ โอ้ ไม่ออกไปไม่ออกไป โอเคถัดไปเนี่ยผมจากที่ผมสำรวจแล้วนะครับทุกคนเรามาดู skill กันไหม เดี๋ยวนะเราไปลอง skill กันก่อนนะครับน่าจะมี ลานฝึกอยู่หรือเปล่า arena หรือเปล่าครับ arena ไหม arena ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคผมอยากไป arena มานานแล้วนะครับมันเป็นไงวะ ชีนี่มันเอาไว้ PVP กันเอาก็ที่เดิมนี่ ต้องเข้าไปทางนี้หรือเปล่าครับนี่ arena นะฮะทุกคน อ๋อแน่นอนว่าผมอยาก duel กับคนอื่นมานานแล้ว มีคนอื่นไหมไม่มีนะครับ แน่นอนว่าไม่มีอยู่แล้วคือไอ arena ตรงนี้เราสามารถเอามาไว้ fight กับเพื่อนได้เว้ย ชีนี่มันดีอย่างนี้เอง นะครับก็มาดู skill ก่อนรู้สึกว่า mana point ผมพอหรือเปล่าวะเดี๋ยวนะผมจะไม่ยอมเสีย mana point ไปผมขอกดยกเลิกนะครับกดปุ่มสีแดงเงี้ย เอ้ยมันไม่ยกเลิกให้เราอ่ะอ๋อโอเคโอเคยกเลิกแล้วมันกดปุ่มสีน้ำเงิน นะครับเวลายกเลิกแล้วมันไปไหนต่อวะ โอเคมันก็จะพาเรา warp กลับนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทางเหนือของเมืองนะครับเหมือนผมไปสำรวจมาแล้วเนี่ยมันจะมีศูนย์ฝึก Training Point Training อยู่ Training Ground นะครับก็เราสามารถมาฝึก skill ได้นะฮะ โอเคโอเคตรงไหนวะมันอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวนะ ขวามือหรือเปล่าหรือว่าซ้ายมือ อันนี้ไม่น่าใช่เดี๋ยวนะผมต้องหาก่อนนะครับ ก็ map มันใหญ่นิดนึงนะครับอย่างที่ผมบอกไป อันนี้เป็นร้านอาหารไม่รู้ว่าร้านอะไรอันนี้มีน้ำพุด้วยเฮ้ยผมชอบ NPC ในเกมนี้นะ เฮ้ยดูดิสมจริงมากๆเลยนะฮะ นี่แล้วก็เฮ้ยวันนี้เราเอาเขาไปพรรคพวกสักคนไหมทุกคน อันนี้มันเอาเป็นพรรคพวกได้ป่าวะไอ้มังกรน้อยเนี่ยเอาไม่ได้ใช่ไหม อันตัวนี้เลือดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมไปหาที่มันแบบเลือดเยอะๆไอ้ตัวสีแดงดีกว่านะครับเราอาจจะเอาเขาไปเป็นพรรคพวกได้นะครับ เดี๋ยวนะเอาพรรคพวกก่อนเนาะ คนไหนที่มันเลือดเยอะๆบ้างคนนี้ไม่เอาคนนี้ไม่เอาโอเคทุกคนตอนนี้เหมือนว่าอาหารผมจะหมดแล้วผมต้องกินมานาเงี้ยไปเหรอ ไอ้นี่มันที่ teleport no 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 <laughs> กดผิดทุกคนนี้ที่ teleport นะครับแม่งเอ้ยเผลอใช้ไปแล้ว อ้ายนี่มัน crystal teleport no โอ้โหตุเผลอใช้ไปหมดแล้วเมื่อกี้ผมซื้ออะไรผิดมาวะ อย่าบอกนะว่าผมซื้อ crystal teleport เหรอทุกคน โอเค โหไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอเคผมสงสัยต้องรอให้ตัวเองเดี้ยงแล้วนะครับโอ้เมื่อกี้ซื้ออะไรมาวะ เดี๋ยวนะอาหารไม่มีเลยโอเวนกรรมแล้วทุกคนอาหารไม่มีอาหารไม่มีผมต้องไปซื้อที่ร้านอาหาร โหตอนนี้คือวิ่งไม่ได้แล้วครับแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งที่เรารีเลือดแบบสบายใจเฉิบก็คือไปให้มอนตบนะครับทุกคนโอ้โหวันนี้แบบไม่กี่นาทีตั้งหลายนาทีแล้วยังไม่ทำอะไรเลยซัดแม่งก่อนดิ <laughs> โอ้ยคนนี้เลือดเยอะนะเนี่ยไอตัวนี้เหมือนกันเดี๋ยวนะเอาพักพวกก่อนพักพวกฮัลโหลพักพวกพวก เฮ้ยพักพวกเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวขอไปฮิวก่อนโอ้ยจะตายแล้วนะครับบอกไว้เลยว่ามานากับอาหารในเกมนี้มันสำคัญมากมันก็เหมือนแบบในชีวิตจริงคือถ้าเราไม่มี เราก็จะเดี้ยงนะครับผม โอเค Star Burst Stream โอ้โห Star Burst Stream ใช้ไม่ได้ต้อง Lizard Man ตบแล้วแหละทุกคนโอ้โหเสียไป5โคนี่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ no ไม่นะ โอเคแล้วประเด็นคือตอนนี้มึงฝนตกด้วยนะครับก็ต้องระวังกันเป็นไข้นิดนึงเนี่ย ไม่ โอเคเรากลับมาแล้วตอนนี้เราเต็มเรียบร้อยแล้ว มาเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปเป็นพรรคพวกสักคนหนึ่งนะครับเรามี20เหรียญนะฮะแล้วก็จะลองไปลุยดูว่าวันนี้จะลุยได้เท่าไหร่ สวัสดีพวกโอ้นายโดนตีไปสิเดี๋ยวนะไปหาเลือดมันเต็มดีกว่าเราจะได้คุ้มเรา รู้สึกใช้เงินตั้ง20เลยนะฮะ คนนี้ดีกว่า โอเคอันนี้มาดิเดี๋ยวเหรียญไม่พอเหรอเราใช้เหรียญไปกับอะไรวะ เขาบอกว่าเหรียญเราเหรียญผมหายไป5เหรียญแสดงว่าผมต้องซื้ออะไรไปแน่นอน เดี๋ยวโอ๊ยรู้แล้วทุกคนเมื่อกี้ตายป่ะเชี่ยอย่างนี้ก็ได้เหรอทุกคนคือเมื่อกี้เราตายครับตายนี่เราเสีย5เหรียญทองเว้ย อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอย่างนี้คือเราต้อง play safe เหรอ โอ้ไม่ไหวแล้วงั้นเราต้องไปทำ quest ของลิสเบธให้จบนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมี quest หนึ่งให้เราตีหมูป่ะวะใช่หมูป่ะ เฮ้ยตัวอะไรอะตั๊กแตน ไม่ผมจำได้ว่ามันอยู่แถวนี้ ไอตัวหมูป่า นะครับเราจะ Starburst Stream ใส่มันนะครับไอ skill นี้บอกไว้เลยว่าตอนแรกใช้ไม่เป็นแม่งคิดว่าแบบว่ามันเดินไม่ได้นะครับ Starburst Stream เนี่ยเป็น skill ที่เราต้องไล่ก่อนแล้วก็อยู่นิ่งไว้นะครับ No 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 มึงอีกแล้วเหรอไม่ อาทิตย์ที่แล้วเขาที่แล้วก็ทำไมมาดิครับบอกดวลดาบโอ้โหไอ้บ้านี่แล้วต้อง800แล้วผมจะเสียไม่นะเดี๋ยวผมจะเสียทองอีก5ทองแล้ว เรียบร้อยทุกคน เงินที่เราเก็บสะสมมาทั้งชีวิตก็ได้ล่วงหายไปเรียบร้อยแล้ว อะไรของมันวันนี้จะโชว์ Starburst Stream สักหน่อย ไม่ได้โชว์อีกแล้วเหรอโอเค โอ้หมั่นไส้จริงเราไปตรงนี้เดี๋ยว นี่ ตรงนี้เลยโอ้โหมีฝูงขนาดนี้จะได้โชว์เทคนิค Starburst Stream ของเราให้ได้นะครับโอเคเอาตัวนี้เดี๋ยวนี้ Starburst Stream ทุกคนครับต้องไล่ก่อนนี้ต้องไล่ก่อนนะครับไล่ก่อนแล้วก็ทำไงโตะลูกโตะอ้าวชิบหายแล้วอย่าบอกนะว่ามันใช้ไม่ได้ตรงนี้ แล้วมันออกมาได้ยังไง โอ้ตรงนี้มีปลาด้วย อ๋อเราต้องออกมาอย่างนี้ก่อนนะครับ เฮ้ยหรือว่ามันออกมาไม่ได้วะ อันนี้เป็นโวต้นไม้โลกเหรอโอเคผมควรกลับไปสินะ ต้นไม้โลกมันไม่สามารถตีได้วันนี้มันเดินซนอีกแล้วเนี่ย โอเคกลับมาดิ เฮ้ยนาย เฮ้ย ทำไมนาย <laughs> ทำไมนายตีเราได้อะทำไมนายตีเราได้แล้วทำไมเราตีนายไม่ได้โอ้โหต้นไม้โลกนี้มันต้องมีอะไรเทคนิคลับซ่อนไว้ดังนั้นเราต้องอัญเชิญน้องยุยมายุยลูกไปช่วยพ่อสู้หน่อย ยุยตัว <laughs> โอเคเราตายไป3รอบแล้ววันนี้อย่าเพิ่งกด dislike กันแล้วก็หัวร้อนกันนะฮะผมก็หัวร้อนพอแล้วแบบนี้มันเล่นยากว่ะ อ๋อโอเคยังไงวันนี้เราก็ยังดีที่เราสามารถอัญเชิญน้องยุยมาได้นะฮะเอ้ยน้องยุยดูดิน่ารักปะ ยุยตามมา เราสามารถถามข้อมูลน้องยุยได้นะครับโดยการคลิกขวาว่าอ้าวไม่ใช่นี่หว่า แม่งน้องยุยขี้หลอกลวงว่ะไปแล้วไปแล้วนะฮะก็มีเลือดอยู่ 12,000 ไม่ใช่ 12,200 ตอนนี้เงินเหลือ5 บาทว่ะอะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอ้นี่มี teleport crystal ให้เรา2อันด้วย โอเคผมว่านะเราสามารถอัญเชิญน้องยุยได้4ตัวเดี๋ยวมาลองดูว่าน้องยุยของเราเนี่ยจะสามารถช่วยเราได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นแค่ NPC ก้างๆที่แบบยืนงงๆแล้วไม่ช่วยอะไรเลย โอเคไปลุยกัน มา เมื่อกี้มันทำเราไว้เยอะนะไอภาคีอัศวินโลหิตจาง ว่าตัวไหนวะ เฮ้ยลองตีดิเราลองให้น้องยุยเขา test ดิครับ จัดการมันลูกพ่อมันไม่จัดการด้วยวะเฮ้ยเราตีหมูได้เหรอเอ้ยเราตีแกะได้เหรอวะ ตีแกะไม่ได้อะไรด้วยอ๋อได้เงินอยู่2 บาทสินะเฮ้ยเราตีแกะได้เงิน2 บาทเหรอเฮ้ยคุ้มนะทุกคนเราไม่ต้องเสียอะไรเยอะแยะด้วย โอเคอย่างแรกที่เราต้องฟาร์มแกะ <laughs> ฟาร์มแกะก่อน อุ๊ยเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ฟาร์มแกะอันนี้มันหมูป่าเลือด10,000เอ้ย1,200บ้าไปแล้วเอ็งโหดไปละ ไปเราเอาวิสาดลิซาร์ดแมนเลย เราลอง Starburst Stream อัดหน้ามาดิ Starburst Stream แบบว่า เบื่อคือโตคุง20 combo 36 hit เป็นไงล่ะเป็นไงทุกคนนี่ไงล่ะ Starburst Stream นี่ที่ โอเค โอเค <laughs> เป็น ทุกคนนะบอกเลยว่า Starburst Stream นี่เป็น skill ที่ผมชอบที่สุดในโลกเลย นะฮะ โอ้ เดี๋ยวต้องไปเถียงกับลิทเบ็ดละลิทเบ็ดแม่งเอาอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวนะ Dragon Nest ปะลองไป Dragon Nest ดูไหม เชนี่มันถ้ำมังกรนี่โอ้ถ้ำมังกรมันก็ต้องมีมังกรสินะ มังกรเป็นตัวน่ารักเลยว่ะ ไม่อยากฆ่าได้ไหมอยากจับมาเลี้ยงได้เปล่าวะแล้วก็มาช่วยเวลได้ไหมเฮ้ยมีเวลฟรีเวลฟรี หรือเรื่องดูดมันดิดูดไม่ได้ด้วยโอเค วันนี้ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับจะมาลองดวลกับไอ้พวกมังกรน้อยน่ารักตัวนี้ดูแล้วก็ชิบหายแล้วเราลืมใครไว้ หนูยุยไม่หายไปแล้วไม่นะมาลอง Starburst Stream ใส่ไปดิ โอ้ยเลือด300เหรอโอ้ยกระจอกว่ะ กระจอกกระจอกเนี่ยกระจอกจอกกระจอกกระจอก ตรงนี้ล่ะเจอ combo สุดโหดฮิวก่อนเอ้ยฮิวสวนได้อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเรา โอเคทุกคน คุณตูจะสู้ตัวอะไรไหววะหรือว่าเราต้องเติมเทพทูก่อนแล้วรู้เรา อัปเกรดอาวุธอัปเกรดดาบมีชุดเกราะ โอเคโอเคโอเคเราจะเล่นแบบธรรมดานะครับก็เดินตรงไป เรื่อยๆอย่าไปพึ่งไป warp quest อื่นถ้าเราแบบว่ายังไม่โหดนะตอนนี้คือเวล1เอง เวล1แม่งก็ไม่น่าจะโหดเท่าไหร่นะครับเจอขึ้นเวล2ได้แม่งก็ลำบากนะครับก็ ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าคนอื่นโดนกดขนาดไหนเรามาเล่นก็โดนกดตั้งแต่แรกเลยนี่ขนาดไม่มีผู้เล่นคนอื่นนะครับ โอ้ต้องใช้ความพยายามมากเลย ตัวนี้มันโหดเปล่าวะเลือดมันเยอะไงไอ้เมื่อกี้เลือดมันน้อยก็จริงนะแต่คือมันตีแรงอ่ะผมโดนตีแป๊บเดียวก็ร่วงอ่ะแล้วก็ไอ้ skill นี้เป็น skill ที่ไม่ดี นะฮะเพราะมันต้องรอเวลา มันต้องอย่างงี้น้องสาว เดี๋ยว Starburst Stream ดิปุ๊บปุ๊บปุ๊บ combo ดิ โหมันต้องไล่โหดมากคิโตะเอง โอเคทุกคนดูครับ คือกว่าผมจะไล่เสร็จนะครับ <laughs> คือกว่าผมจะไล่เสร็จนี่บอกเลยว่ากินเวลาไปทั้งชีวิตนะฮะ แล้วก็มีน้องหลายคนบอกมาว่าไอเกม Miniworld เนี่ยมันมีข้อจำกัดอยู่นะครับก็คือเวลาเราตีเนี่ยคือต้องตีตรงเงามันนะครับเราจะตีบนโมเดลมันไม่ได้นะทุกคน โอ้เดี๋ยว ตั๊กแตน หนีก่อนฮิวกดฮิว นี่ครับเราต้องตีตรงเงามันอย่างนี้นะครับนี่ใช้ท่านี้ดีสุดสินะ ตีเสร็จแล้วก็ชิ่งอย่างนี้ดิอุ้ยอุ้ยภาคีสวิโลหิตอีกแล้วเหรอโอ้ no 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 โหเอ็งเห็นข้างหลังไหมเนี่ยเราเป็นผู้เล่นที่เป็นคนดีแล้วเอ็งจะมาตีเราทำไมวะโหลเดี๋ยวนะเจอ Starburst Stream หน่อยนะ Starburst ยังไม่ใช่ เราต้องตีแล้วก็ถอยอย่างนี้นะครับผมจะตีไอ้เจ้าตัวตลกตัวนี้นะครับให้มันร่วงไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็สักวันหนึ่งเดี๋ยวเราแข็งแกร่งเมื่อไหร่นะผมจะเล่นไอ้ตัวไอ้ภาคีอัศวินโลหิตคนนี้ให้ร่วงเลยครับ เป็นแค่สมาชิกจอกจ่อยเนี่ยโอ้โหตีมันทีละ2เองเหรอ ดูมันมีเกาะไง ฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเอาคืนวันหน้านะไอ้ฝากไว้ก่อนนะ โอ้ยเอ๊ะ skill นี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนผมสามารถล้มเขาได้ปะ เราเอาขาไปสกัดเขาสามารถล้มเขาได้แน่นอน โอ้ยดูเลือดมันดิชีสอย่างเยอะมากเลยไปในพุ่งพุ่งแล้วก็หนีดิ <laughs> หนีไป safe zone ไปแจ้ง GM ก่อน GM ครับไอ้นี่มันดัก safe เอาชิบหายละ GM ไอ้นี่มันดัก safe โอ้ no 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 ผิดทางผิดทาง ฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยววันนี้ฉันต้องหนีห่างจากนายไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้านะทุกคน part นี้นะครับก็มาลองให้ดูอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยว part หน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับใครรู้แนวทางการเล่นเพิ่มเติมอะไรลองคอมเมนต์มานะครับว่าหาตังค์ไงตัวก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะนะครับเดี๋ยววันนี้จะลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์ด้วยถ้าอยากดูต่อพบกันใหม่ใน part หน้าเดี๋ยวจะฟ้าไม่โหดแล้วเองเจอแน่นอนบ๊ายบายจ้า